โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการบอดแคสต์ข้อความข่าวสารนะครับลงใน LINE บอทที่เราได้สร้าง LINE ไว้นะครับเพื่อประชาสัมพันธ์ข่าวสารนะครับโดยเราจะใช้ LINE Developer นะครับในเครื่อง PC นะครับก็ให้เราพิมพ์ นะครับ LINE Developer แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วกด Enter ครับผม โอเคหลังจากนั้นนะครับให้เราเลือกตัวนี้นะครับนี่ Line Developer ตัวนี้นะครับ นะครับมันก็จะให้เราทำการล็อกอินก่อนนะครับล็อกอิน ตึ๊บ มันจะเชื่อมกับ Line เรานะครับเข้าสู่ระบบด้วยบัญชี Line นะครับหรือบัญชีธุรกิจ โอเคมันก็จะมาหน้านี้หลังจากนั้นนะครับเราก็ เลือกบอท ไลน์นะครับที่เราได้สร้างไว้ นะครับ ของผมจะเป็นตัวนี้นะครับ ก็คลิกไปเลย นะครับหลังจากนั้นก็ให้เราเลื่อนมานะครับเพื่อไป หน้าบอร์ด ให้เรามาเลือกอันนี้ก่อนนะครับ Messaging API ตัวนี้นะครับ แล้วก็เลือกอัน Edit นี่นะครับ Edit เพื่อไปหน้าแก้ไข นะครับหรือหน้าการตั้งค่าอะไรต่างๆนะครับเสร็จแล้วให้เราไปที่หน้าหลักนะครับ นี่โอเค หน้านี้จะเป็นหน้าสำหรับทำพวก list menu card message list video ข้อความอะไรต่างๆเวลาเราไปติดตามไลน์พวกนี่ครับ ติดตามไลน์พวกธนาคารเวลาเขาแจ้งข่าวประชาสัมพันธ์มาเราก็จะเจอเห็นไหมครับ นี่ ประมาณนี้นะครับเราสามารถทำเองได้นะครับ ทีนี้ ผมก็จะทำการบอดแคสต์แบบง่ายๆเลยอันดับแรกไปที่สร้างบอดแคสต์นะครับบอดแคสต์ตัวนี้ ด้านบนนะครับเราก็ระบุเลยว่าเพื่อนทั้งหมดที่ติดตามเราที่เพิ่มเพื่อนกับไลน์เรา นะครับ ตามนี้นะครับผมจะไม่ตั้งค่าอะไรมากนะครับผมก็จะทำการโพสต์เลยนะครับโดยใส่ข้อความ ตามนี้นะครับ ปึ๊บ ใส่ข้อความ โอเค ตัวนี้ผมใช้ฟรีเนี่ยมันจะให้เดือนละ 1,000 ข้อความนะ 1,000 ข้อความถ้าเกินนั้นเนี่ยก็ไม่สามารถโพสต์ลงได้ นะครับต้องรอเดือนถัดไปนะครับเดือนละ 1,000 ข้อความ นะครับ มันเพิ่มได้แค่นี้นะครับต่อไปเราก็กดเพิ่ม นะครับแล้วผมจะทำการ เอารูปหรือวิดีโอหรือ rich message อะไรพวกนี้มันก็จะมีวิธีการทำเยอะแยะมากมายนะครับ ผมจะเอารูปนะครับอัปโหลด เลือกนะครับ กด Open โอเค อันนี้จะเป็นภาพตัวอย่างนะครับ เวลาเรา บอดแคสต์ข่าวสารลงไปนะครับ คนที่เป็นเพื่อนไลน์สพวตรงนี้ก็จะทราบข่าวสารที่เราโพสต์ไป นะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการกดส่งเลยครับ แล้วก็กดส่ง เรียบร้อย เห็นไหมครับ ใครที่เพิ่มเพื่อนไลน์แบบนี้ก็จะทราบข่าวสารที่ ได้ประชาสัมพันธ์ออกไปนะครับ แล้วก็ไปดูครับนี่ เห็นไหมครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค เห็นไหมครับมีข้อความส่งฟรี ตอนนี้ผมใช้ไปแล้ว 60 นะครับ เขาจะให้สูงสุดที่ 1,000 นะครับ แต่ถ้าเราอยากได้มากกว่านั้นเราจะต้องอัปเกรด นะครับ จ่ายเป็นรายเดือน ทีนี้ไลน์สพวที่ผมตั้งเนี่ยก็จะมีเพื่อนที่ติดตาม นะครับ เพื่อที่จะรับข้อมูลข่าวสารมีทั้งหมด 60 คน นะครับ ก็ใครที่อยากแอดข้อมูลทราบข่าวสารก็แอดตามนี้มาได้เลยนะครับ ID ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็ลองไปทำกันดูนะครับ คลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ